ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม โฟร์ แท็บ นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกมของ Doki Doki นะครับท่านผู้ชมนะครับผม อี พี นี้ก็จะเป็น อี พี ที่เก้าแล้วนะครับผมท่านผู้ชมนะครับเห็นรู้สึกว่ามิตากีต้าจะ spoil มาบอกว่า อี พี หน้าพี่อาจจะเจออะไรที่แบบว่าเกิดอาการตับแตกได้นะครับไม่รู้เหมือนกันว่า อี พี นี้จะเจออะไรนะครับท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวเราลองไปดูกันเลยแล้วกันนะครับท่านผู้ชมนะครับผมโอเค แต่ก่อนที่ผมจะได้พูดอะไรยูริก็ดึงมือ <coughs> ยูริก็ดึงมือกลับทันที ซาโยริ เฮ้ อ่า หวัดดี โฟร์แท็บ ฮะ ซาโยริมาเห็นเราจับมือกับยูริไอ้บ้าเอ้ยแล้วซาโยริก็เป็นโรคไอ้นี่อยู่ด้วย ซาโยริ พวกเราไม่ได้ <laughs> ไม่เป็นไรหรอกนะ โฟร์แท็บ ฉันแค่แวะมาทักทายน่ะ อ่า สวัสดีค่ะคุณซาโยริ ขอโทษด้วยค่ะคือฉันกำลังจะกลับพอดีอ้าวงั้นเหรอ แย่จังเลยนะ ขอโทษค่ะ แต่เดี๋ยวเราก็ได้เจอกันในงานวันพรุ่งนี้อยู่แล้วเพราะงั้น ไม่เป็นไรใช่ไหมคะ แน่นอน ซาโยริยิ้มอย่างสดใส งั้นเจอกันพรุ่งนี้นะคะ ยูริดูอายอย่างได้อย่างเห็นเห็นได้อย่างชัดเจนและรีบจากไปอย่างอย่างรวดเร็ว ซาโยริโบกมือลา ซาโยริผมคิดว่าเธอไม่อยากจะออกมาซะอีกนะ แฮ่คือฉันก็จะพยายามอยู่อยู่แค่ในห้องแล้วแต่ว่าความคิดในหัวฉันมันแย่มากเลยฉันเลยมาที่นี่เพื่อดูด้วยตาของตัวเอง ดูอะไรหรอ พูดเรื่องอะไรเนี่ย แบบว่า ดูว่านายสนุกแค่ไหนเวลาอยู่กับยูริน่ะ และใกล้ชิดกันมากขนาดไหน มันทำให้ฉันมีความสุขมากๆที่นายมีเพื่อนที่ดีแบบนี้ แต่นั่นก็เป็นเรื่องที่ดีต่อฉันแล้วล่ะ น้ำตาเริ่มไหลอาบหน้าของซาโยริ ทำไมฉันถึงได้รู้สึกเป็นแบบนี้ล่ะโฟแท็บ ฉันควรที่จะไปดีใจกับนายด้วย ทำไมเหมือนกับว่าหัวใจแตกออกเป็นเสี่ยงๆมันเจ็บมากเลยทุกอย่างมันเจ็บมากๆเลย คงจะดีกว่านี้ถ้าฉันหายไปซะซาโยริอย่าพูดแบบนั้นนะ ก็มันจริงนี่โฟแท็บ ฉันไม่อยู่ที่นี่นายก็ไม่ต้องมาเสียเวลามาเห็นอกเห็นใจฉัน และไม่ต้องมาทนกับความเห็นใจเอ๊ะเห็นแก่ตัวของฉันด้วย โมนิก้าพูดถูก ฉันควรที่จะ โมนิก้าเหรอโมนิก้าพูดอะไร ซาโยริ ที่พูดก่อนหน้านี้ผมพูดจริงนะผมจะไม่ปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไปแค่ดูแลเธอน่ะมันไม่ใช่ภาระเลยแค่คิดไปเองทั้งนั้น เป็นอะไรที่ทำให้ผมมีความสุขนะมันเป็นสิ่งที่ผมไม่สามารถแลกกับอะไรได้ ถึงแม้ว่าน่าจะใช้เวลาทั้งชีวิตของผมเลยก็ตามผมก็จะอยู่เคียงข้างเธอจนกว่าเธอจะไม่เจ็บปวดอีกต่อไปแต่แต่แต่ว่า ซาโยริมองไปทางอื่น ผมวางมือบนไหล่ของของเธอเพื่อปลอบใจเธอ ฉันกลัวโฟแท็บ กลัวมากๆกลัวอะไรหรอซาโยริ ฉันกลัวว่า ว่าฉันอาจจะชอบนายมากกว่าแบบที่นายชอบฉันฮะ ซาโยริ มันจริงไม่ใช่หรอ ฉันมันอ่อนแอและเริ่มที่จะชอบนายมากเกินไป ฉันทำเอง โฟแท็บ ฉันชอบนายมากจนอยากที่จะตายไปซะ ฉันรู้สึกแบบนั้นแหละ แล้วก็ แล้วก็พอได้แล้วซาโยริ ผมไม่อยากให้เธอต้องเจ็บปวดไปกว่านี้อีกแล้วนะ ผมปล่อยมือจากแขนของซาโยริแล้วก็บีบมือเธอไว้ จำได้ไหมว่าผมน่ะรู้ดีเสมอว่าอะไรเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเธอ ยังเชื่อใจผมอยู่หรือเปล่าล่ะ ซาโยริพนักพยักหน้าเงียบๆ ถึงเธอจะไม่เข้าใจความรู้สึกของตัวเอง แต่ผมก็รู้ว่าเธอต้องการอะไรมากที่สุดในตอนนี้นะ และนั่นก็คือเรื่องที่ผมจะบอกกับเธอ โอ้ โอ้ มาแล้ว เอ้ยทุกคน ผมจะเลือกอะไรดีอะ ถ้าเกิดสมแต่ว่าผมชอบยูริอะเนาะ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้บอสต้องคิดก่อนนะครับว่าถ้าเกิดสมมติว่าเป็นชีวิตจริงเนี่ย เราแบบมีผู้หญิงคนหนึ่งที่แบบว่าเราชอบ แต่ว่าอีกคนหนึ่งแม่งเป็นโรค แต่ว่ากูไม่ได้ชอบมันจริงๆ ก็คงต้องบอกว่าเป็นเป็นเพื่อนที่ดีเสมอ เพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าเรารักรักเขาแต่ว่าเราไม่ได้รักเขาจริงๆ ไม่ได้ ถ้าเกิดแบบไอ้นี่มันก็จะดูแบบไม่มีความสุขอะนะ เออ ไปครับ เธอเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของผมเสมอนะ สิ่งที่เธอต้องการที่สุดคือให้ทุกอย่างกลับมาเป็นเหมือนเดิม เหมือนอย่างเคย โมนิก้าบอกความจริงกับผมแล้ว บอกว่าเธอดูมีความสุขมากกว่าเดิมหลังจากที่ผมได้เข้าชมรม ผมรู้ว่าในตอนนี้เธอกำลังต่อสู้กับความรู้สึกที่ยากลำบากอยู่แต่ได้โปรดเชื่อว่าผมรู้ว่าควรทำอะไร และอะไรที่สุดท้ายแล้วจะทำให้เธอมีความสุขมากที่สุด ผมสัญญาว่าจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างกลับไปเป็นเหมือนเดิมอย่างที่อย่างอย่างที่เคยเป็น ฉัน ฉันเข้าใจแล้ว ซาโยริฝืนยิ้ม ผ่านสีหน้าที่เจ็บปวดที่สุด <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่านี่ใช่ไหมที่รู้สึกเหมือนอันโดนแทงเข้ากลางหน้าอกน่ะ โอ้โห กูทำถูกหรือกูทำผิดเนี่ยท่านผู้ชม ฉันน่าจะเขียนกลอนเรื่องนี้นะ ซาโยริ ไม่เป็นไร นี่ก็แค่บทลงโทษของฉันจำได้ได้จำได้ไหม บทลงโทษของการเห็นแก่ตัว เพราะงั้นได้โปรดอย่ากังวลกับความรู้สึกโง่ๆพวกนี้เลย ฉันรู้ว่านายพูดถูก ฉันรู้อยู่แล้วว่าตลอดเวลามานี้ไม่มี ฮะ เวลามานี้ไม่มีเคยมีความสุขอยู่ในเส้นทางนี้เลย เออ มอด มอดน่าจะแปลแปลกๆว่ะ นั่นคือสาเหตุว่าทำไมถึงมาที่นี่ ฉันแค่ต้องการคำตอบที่ฉันจะต้องได้ยิน และเรื่องอื่นๆ นาย และนายก็ถูกอีกที่ว่า ฉันแค่อยากให้ทุกอย่างกลับไปเป็นเหมือน เหมือนอย่างเดิม ฉันคิดได้แล้วตอนละตอนเนี้ย นายรู้เรื่องฉันดีกว่าทุกๆคนเลยนะ โฟแท็บ ฉันจะเชื่อนายทุกอย่าง ทุกๆอย่าง เพราะงั้น รอยฝืนยิ้มของซาโยริมาถึงจุดสิ้นสุด ทันใดนั้นเธอกลับหลังหันและทรุดเข่าลง อ่า เธอกุมหัวด้วยมือทั้งสองข้างแล้วก็กรี๊ดอย่างสุดเสียงที่เขาจะกรีดร้องได้ ผมช็อกจนทำอะไรไม่ถูก ซาซาโยริเหลือบมองผ่านไหล่ยิ้มอย่างอ่อนแอให้ผมอีกครั้งก่อนที่จะหันกลับแล้ววิ่งหนีไป ซาโยริ เฮ้ย ไม่นะ ผมถูกทิ้งไว้อย่างหมดหนทางหน้าบ้านของตัวเอง ทำไมผมถึงรู้สึกแย่กับเรื่องนี้ มันไม่มีอะไรที่ผมสามารถทำได้อีกแล้ว สิ่งที่ผมสามารถทำได้ที่สุด ก็คือการคอยประคองให้ซาโยริก้าวผ่านความรู้สึกของเธอและพาไปยังเส้นทางที่ถูกต้อง แต่ผมก็มีปัญหาในการเข้าใจความรู้สึกของซาโยริเหมือนกับตัวของเธอเอง ถึงแม้ว่าจะปลอบใจเธอได้ แต่ก็ยังสงสัยว่าจะทำมากกว่านี้ดีดีไหม หรือทำสิ่งที่แตกต่างออกไปดี ผมรู้ว่าความคิดพวกนี้จะวนเวียนอยู่ในหัวของผมไปตลอดจนกว่าสิ่งต่างๆจะเข้าที่เข้าทาง รู้แต่ว่าผมนั้นจะให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมมี ซาโยริเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดสำหรับผมเสมอ และผมจะทำทุกวิถีทางเพื่อสร้างรอยยิ้มบนใบหน้าให้เธอ เอาครับ ดูครับ อ้าว น่าจะเป็นเช้าวันใหม่แล้ว วันนี้คือวันงานเทศกาลอุ้ยท่านผู้ชม ผมไม่ได้เคยรออะไรมานานขนาดนี้นะครับ รอมาตั้งแต่ อี พี ห้าในที่สุดแม่งก็งานเทศกาลสักทีโอ้กูจะร้องไห้วะไม่ได้ร้องไห้เลยซาโยริไแม่งถึงงานเทศกาลแล้วโว้ ผมคาดหวังว่าจะได้เดินกับซาโยริทั้งวันนะ แต่เธอไม่ยอมรับสาย ผมคิดว่าจะไปบ้านของเธอและปลุกเธอซะ แต่แบบนั้นก็คงก้าวก่ายเกินไปหน่อยมั้ง ในขณะเดียวกันการเตรียมงานเทศกาลก็ใกล้จะเสร็จแล้ว ตรงที่ยูริกับผมช่วยกันวาดขึ้นมาใกล้แห้งแล้ว ผมค่อยๆม้วนแล้วเอาไปด้วย เธอส่งข้อความมาเตือนไม่ให้ผมลืมอะไรเออ เพื่อไม่ให้ผมลืมอะไรอย่างร่าเริง แล้วผมก็ตอบกลับอย่างมั่นใจไป บางทีผมอาจจะรู้สึกเกี่ยวกับงานเทศกาลนี้เหมือนกับซาโยริเลยแฮะ ผมตื่นเต้นที่จะได้ใช้เวลาในงานเทศกาลกับซาโยริและยูริไม่ไหวแล้วล่ะ รู้ว่ามีโมนิก้าแต่ว่าอีเวนต์นี้ก็น่าจะไปได้สวยแล้วแหละ โฟแท็บมาคนแรกเลยนะเนี่ย ขอบคุณที่มาเร็วนะคะ น่าแปลกใจนะ ผมคิดว่ายูริน่าจะมาก่อน เออ ตรงนี้ซะอีก โมนิก้าวางแผนพับ แผนพับ <laughs> แผนพับไว้ทุกโต๊ะในห้องเรียนแล้ว พวกนั้นน่าจะเป็นกวีที่เราเอามาใช้ที่เธอเตรียมไว้ สุดท้ายแล้วผมก็ส่งกวีที่สุ่มๆเอาในเน็ตที่โมนิก้าน่าจะชอบให้ แล้วผมก็แสดงอันนั้นนั่นแหละ ฉันแปลกใจนะเนี่ยที่คุณไม่ได้พาซาโยริมาด้วยอ่ะ ใช่ หล่อนตื่นสายอีกแล้วอ่ะ อย่างงี่เง่าเอ้ย ถ้าคิดว่าวันนี้เป็นวันสำคัญก็น่าจะพยายามมากกว่านี้อีกสักหน่อยสิ พอผมพูดจบ ผมก็นึกถึงซาโยริบอกกับผมเมื่อวานได้ มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆสำหรับเธอสักนิด ทันใดนั้นผมก็รู้สึกแย่ขึ้นมา ที่พูดพูดไปมันก็เป็นสิ่งที่ผมเคยคิดแบบนั้น แต่ว่า บางทีผมควรกลับไปปลุกเธอสักหน่อยดีกว่า ฮ่า คุณควรจะรับผิดชอบเธอสักนิดนะโฟแท็บ เอโด อืม ยิ่งหลังจากสารภาพกับเธอเมื่อวานแล้วด้วยอ่ะ แล้วคุณก็ทิ้งเธอลอยคอไว้เช้านี้เหรอคะ สารภาพ ฮะ โมนิก้ารู้ด้วยเหรอ รู้ได้ไงเนี่ย แน่นอน เพราะฉันคือประธานชมรมยังไงล่ะ แต่แต่ผมพูดกระกระตุกกระตะหายชะมัดญาติเลย ไซโยริบอกเรื่องนี้กับเธอเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ เรื่องที่ผมปฏิเสธคำรักสารภาพรักไปน่ะ มันทำให้ผมรู้สึกเหมือนกับเป็นคนเลวโคตรๆ แต่ว่าผมก็เป็นคนที่รู้ว่าอะไรดีที่สุดสำหรับเธอสินะ พระเจ้า เธอยังไม่รู้เรื่องราวทั้งหมดของมันนี่นา คือมันไม่ต้องห่วง ฉันอาจจะรู้มากกว่าที่คุณคิดก็ได้นะคะ เอ๊ะ โมนิก้าก็ทำตัวเป็นกันเองตามปกติ แต่ทำไมไม่รู้ แต่ทำไมผมถึงรู้สึกหนาวถึงกระดูกเมื่อได้ยินอย่างนั้น นี่อยากลองอ่านแผ่นพับดูไหมล่ะคะ พวกมันสนุกสุดยอดมากเลยนะ อ่าแน่นอน ผมหยิบแผ่นพับที่วางอยู่บนโต๊ะขึ้นมาหนึ่งแผ่น เฮ้ยจริงด้วย เจ๋งดีนี่นะเนี่ย อะไรแบบนี้ช่วยให้คนเข้าชมรมเราได้มากขึ้นจริงๆนั่นแหละนะ ใช่ค่ะ ฉันเองก็คิดแบบนั้นนะคะ ผมเปิดแผ่นพับออกมา ชื่อของเจ้าของบทกวี ถูกพิมพ์อย่างปราณีตในแผ่นของแต่ละคนทำให้รู้สึกเหมือนกับเป็นมืออาชีพขึ้นมา ผมจำบทกวีของนัตสึกิและยูริได้ในตอนที่พวกเธอกำลังซ้อมกัน ฮะ นี่มันอะไร ผมพลิกกวีของซาโยริขึ้นมาอ่าน มันแตกต่างจากอันที่เธอซ้อมบทกวีที่ผมไม่เคยอ่านมาก่อน โอ้โอ้โอ้ shit man นี่ใช่ไหม นี่ใช่ไหมมิสเตอร์กีตาร์ มิสเตอร์กีตาร์นี่ใช่ไหม ที่บอกพี่นะ พี่น่าจะเข้าใจความรู้สึกแล้ว my god อะไรกันครับเนี่ยอีบ้าเอ้ยเมื่อวานน่าจะตอบว่าฉันรักเธอไปใช่ไหมอ่ะ นี่มันอะไรกัน อ่านกวีนี้นะทำให้ผมรู้สึกปวดท้องมาก โฟแท็บเป็นอะไรหรือเปล่าคะ อ่ะไม่มีอะไร กวีนี้ให้ความรู้สึกแตกต่างจากที่เธอเคยเขียนอย่างสิ้นเชิง แต่ที่แย่ไปกว่านั้น ผมเปลี่ยนใจแล้ว ผมจะกลับไปหาซาโยริแล้วก็เอออะอ่ะไม่เป็นไรค่ะ อย่าไปนานนักนะคะ ไปแล้วครับวิ่งเลย ผมรีบออกจากห้องเรียนทันที ไม่ต้องเครียดมากนะคะ โมนิก้าตะโกนไล่หลังผมมา ผมรีบเร่งฝีเท้าไป วิ่งแล้วกูไป ผมคิดอะไรอยู่เนี่ย ผมควรจะลองพยายามกับซาโยริให้มากขึ้นกว่านี้อีกสักหน่อย อย่างน้อยรอเธอไม่ก็ไปปลุกเองซะก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรขนาดนั้นนี่นา แม้แต่เรื่องง่ายๆอย่างนี้ การพาเธอไปโรงเรียนให้มีความสุขก็มีความสุขได้แล้วนี่นา อีกอย่าง เมื่อวานผมก็บอกเธอไปแล้วว่าจะทำทุกอย่างให้เป็นเหมือนอย่างที่เคย นั่นคือสิ่งที่เธอต้องการ คือสิ่งที่ผมอยากจะให้เธอ เฮ้ย มาถึงหน้าบ้านซาโยริแล้วผมก็เคาะประตูแต่ว่าเธอไม่รับสายผม ผมก็ไม่คาดหวังอะไร ผมก็ไม่หวังว่าจะมีใครขารับอยู่แล้ว ผมเปิดประตูแล้วเข้าไปยังวังวนซาโยริหลับลึกแง่ๆผมเชื่อแบบนั้น ไม่อยากเชื่อว่าสุดท้ายก็มาลงเอยแบบนี้ปลุกเธอในห้องนอนเธอ ไม่ใช่ว่าแบบนี้คล้ายเป็นสิ่งที่แฟนควรทำหรอ ไม่ว่าแบบไหนก็รู้สึกเป็นที่ถูกต้องแฮะผมเคาะประตูหน้าห้องซาซาโยริยายบื้อตื่นได้แล้ว ไม่มีเสียงตอบ ผมอยากเข้าห้องเธอแบบนี้นะ ไม่ใช่ว่ามันเป็นความลุกล้ำกับส่วนตัวหรอก แต่ว่าเธอไม่ เอ้ยแต่ว่าเธอไม่เหลือทางอื่นให้ให้ผมเลือกเลย ผมค่อยๆเปิดประตูออกไป โอ้ย เฮ้ยคนไป ซายุริกูว่าแล้วทุกคนไอ้เหี้ย โอ้ my god ประเด็นคือ ผมอัดเกมนี้ตอนเที่ยงคืน ไอ้บ้าเอ้ย โอ้ กูตกใจกูว่าแล้วจะเกิดเกิดบ้าอะไรกันเนี่ยบ้าเลยวะ ฝันร้ายมันไม่ใช่ ไม่จริง นี่มันไม่ใช่เรื่องจริงซายุริทำไมถึงทำแบบนี้ จนถึงหลายวันก่อน ทุกอย่างยังปกติดีแท้ๆ ไม่เชื่อสิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้าหรอก โอ้ทุกคน โอ้ my god ที่บ้าเอ้ย มันเป็นอะไรที่หลอนมาก จากเสียงเพลงโดกิโดกิแบบว่าไอเนี่ย ตอนนี้เป็นอะไรที่หลอนมากอะทุกคน เรียกตำรวจสิครับรอเลยอะผมกั้นอาเจียนเอาไว้เมื่อวาน ผมบอกกับซาโยริว่าจะรออยู่นี้เพื่อเธอ ผมบอกเธอว่าผมรู้ว่าอะไรดีที่สุดสำหรับเธอและทุกอย่างยังไม่เป็นไร แล้วทำไมทำไมถึงเป็นแบบนี้ล่ะ ผมมันไร้ความหวังขนาดนั้นเชียวเหรอ ผมทำอะไรผิด ปฏิเสธคำรับสารภาพของเธอ นั่นผลักเธอให้ไปที่ขอบเหวชัดๆเสียงกรีดร้องทรมานของเธอยังอยู่ในหูผม แล้วทำไมผมถึงทำแบบนั้น ทั้งๆที่ในเมื่อเป็นสิ่งที่เธอต้องการมากที่สุด ทำไมผมถึงเห็นแก่ตัวได้ขนาดนี้กัน ความคิดผิดของผม ความคิดที่ ชอชัยในหัวยังคงพลาดสิ่งที่สมควรทำเพื่อไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้ต่อไป ถ้าผมใช้เวลาร่วมกับเธอให้มากกว่านี้อีกสักนิด เดินไปโรงเรียนด้วยกัน และยื่นและยื่นสิ่งที่ผมรู้ว่าเธอต้องการให้ออกไปจากสายสัมพันธ์ของพวกเรา แบบนั้นผมก็คงป้องกันเรื่องแบบนี้ได้ ผมรู้ว่าผมป้องกันเรื่องแบบนี้ได้ ช่างแม่งชมรมวรรณกรรม ช่างแม่งงานเทศกาลสูญเสียพื้นที่ดีที่สุดไปแล้ว คนที่เติบโตมาด้วยกันเธอไปแล้ว ตลอดกาล พาเธอกลับมาไม่ได้อีกแล้ว นี่ไม่ใช่เกมที่สามารถ reset หรือลองเลือกดูได้อีกแล้ว ผมมีเพียงแค่โอกาสเดียวและไม่หวัง ไม่ระวังมันพอ และตอนนี้ผมจะต้องแบกรับตาบาปนี้ไว้จนตาย ไม่มีอะไรที่ในชีวิตที่มีค่านี้มากกว่าเธอแล้ว แต่ผมกลับยังไม่สามารถทำอะไร ให้เธอได้ แล้วตอนนี้ผมเอามันกลับมาไม่ได้อีกแล้ว ตลอดกาล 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 โอ้ shit man จบแล้วเหรอ โอ้ my god ทุกคนครับ โอ้ my god ทุกคนเกมแม่งเมื่อกี้คือ กูขนลุกเลยทุกคนนะท่านผู้ชมผมขนลุกเลยชิบหายผมผมคิดว่าอยู่แล้วว่าไม่ต้องเป็นอย่างนี้เพราะมันเป็นโรคซึมเศร้าอ่ะเออไอ้ไอ้บอสไม่น่าไปตอบอย่างนั้นเลยว่ะแต่ความจริงเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าผมไปตอบอ่ะแต่ผมก็อยากจะรู้นะว่าถ้าเกิดตอบว่าผมรักเธอไปจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ แต่เห็นว่าเขา spoil มาว่ามันก็จะเป็นแบบเดิมหรือเปล่าวะผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับ โอ้แต่ว่ามันมันหลอนมากแล้วดิพอพอปุ๊บ เอ่อรูปภาพของซาโยริหายไปเลยเห็นปะ โหเป็นอะไรที่แบบน่าเศร้ามากอะทุกคน เออ my god ซาโยริที่อยู่กับเรามาตั้งแต่ต้นเกมแต่จบชีวิตไปแล้ว ถ้ากดงี้คืออะไรอะ โอ้เป็นเป็นแบบไม่มีอะไรแล้วครับทุกคนนะครับผม ก็คือว่าแบบ เออเออไปเลยอะครับทุกคน ไม่ไหวว่ะ โอ้โห ดูดิ เป็นอย่างนี้เลยอะคือแบบเล่นเสร็จปุ๊บเขาแบบ ไอ้นี่เลยอะปล่อยแบบห้ามเล่นซ้ำแล้วอะทุกคนนะ ก็ถือว่าเป็นการจบแบบดีนะทุกคนนะ เพราะว่าอย่างนั้นก็คนก็จะกลับมาเล่นซ้ำได้ไง อันนี้เหมือนกับแบบ end end แล้วจบไปเลยนะครับทุกคนนะครับผมท่านผู้ชมนะครับ โอเคนะครับผม โอ้โห คลิปนี้เป็น โอ้โห จบได้แบบส้นตีนมากจริง โอ้โห โอ้โห ทุกคนเอ้ย แล้วสรุปว่า โอ้ยความรักกันเนาะ อยู่โอ้ยบอสเอ้ยสรุปว่าผมเลือกยูริก็ไม่ได้เว้ยเลือกยูริคือเลือกคนอื่นก็ไม่ได้เพราะยังไงซาโยริก็ต้องตายอะทุกคนแต่ผมอยากรู้ว่าเรื่องซาโยริเกิดอะไรขึ้นนะเออนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับผมใครชอบกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับผมคลิปนี้อาจจะสั้นไปหน่อยแล้วกันนะครับท่านผู้ชมนะสรุปว่าที่เกิดมาตั้งแต่แรกงานเทศกาลก็คือตอนจบอืมดีจริงๆเออนะครับท่านผู้ชม ก็คือว่า สำหรับโดกิโดกินะครับผมถ้าเกิดมันจบอย่างเงี้ยก็คือว่า ในวันศุกร์นี้ในวันศุกร์หน้านะครับผมโดกิโดกิอันนี้ก็คือถือว่า end แล้วนะครับท่านผู้ชมน่าจะแค่ อี พี เก้านะครับผมเดี๋ยวก็อาจจะหาเกมอะไรมาอัดคลิปแล้วก็ลงให้นะครับผมแทนโดกิโดกินะครับท่านผู้ชมนะครับผมโอเคก็น่าจะคงเซตเดิมไว้แหละนะครับผมว่าจะลงเกมวันอังคารแล้วก็วันศุกร์เหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมนะวันอังคารก็จะเป็น Roblox เป็นตานำเป็นอะไรอย่างงี้นะครับท่านผู้ชมนะครับผมโอเคก็สำหรับคลิปนี้นะผมใครชอบกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งผมด้วยแล้วกันนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมเจอกันครับบ๊ายบายครับ